มาเลยเข็ม พ่อค้า เอาน้ำคืนไปเลยนะ แล้วก็เอาเงินคืนฉันมาด้วย
ลิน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 
หืม
เที่ยงแล้วไปกินข้าวด้วยกันปะ
ไม่อ่ะฉันยังไม่หิวเลยอ่ะ
อีกแล้ว
แล้วนี่แกผ่านร้านนิปุณครับหรือเปล่าที่เป็นร้านน้ำ ที่เป็นพี่ผู้ชายขายอะตัวสูงๆหน่อย
อ๋ออ๋อผ่านแกจะฝากซื้ออะไรอ่ะ
ว่าจะฝากซื้อชาไทยแก้วหนึ่งหวานน้อยนะ
ฮะ กินชาไทยอีกแล้วนี่แกกินทุกวันไม่เบื่อตายบ้างหรือไง
ไม่เห็นจะน่าเบื่อตรงไหนเลยฉันอ่ะชอบกินมาก
เดี๋ยวนี้เสพติดชาแล้วนะ
ใครติด ไม่มีใครติดเลยก็แค่ ต้องต้องกินแล้วแหละเข็มรู้สึกว่ามือสั่นอะ
เออ เออได้ได้แล้วแก้วหนึ่งมันราคาเท่าไหร่อ่ะ
ไม่เท่าไหร่นะก็หกสิบบาทเอง
หกสิบ
อืม
โหชาเย็นบ้าบออะไรขายตั้งหกสิบสวนกับเศรษฐกิจมากเลยค่ะฉันว่าเราเอาเงินหกสิบเนี่ยไปซื้อข้าวได้ตั้งมื้อหนึ่งเลยนะแก่บ้าปะเนี่ย
ก็ฉันชอบกินชาไทยอ่ะ แต่ว่าฉันว่าถูกกว่าในตาบักอีกนะตาบักแก้วหนึ่งร้อยแปดสิบสองร้อยนู่นน่ะอันนี้แค่หกสิบบาทเอง
อืมก็ได้เป็นฉันนะไปซื้อร้านภาษียี่สิบบาทถูกกว่านี้อีก เออเออเดี๋ยวฉันจะไปซื้อให้แล้วกันนะ
อืม
อืมแต่ว่าฉันขอแบบคิดเงินค่าเสียเวลาค่าเดินทางค่าโดนแดดหน่อยสิ เป็นว่าค่ารับหิ้วแก้วละสิบบาทแล้วกันนะแกโอเคปะ
โอเคสิถูกกว่าในสั่ง Delivery อีกแก้วหนึ่งบวกค่าอะไรไม่รู้ของเขาแพงกว่าสั่งแก้วละแปดสิบเลยนะแล้วไหนจะบวกค่าส่งอีกสั่งแกถูกกว่าเยอะ
ตังมา
เจ็ดสิบเนาะ
อืม
นี่จ้ะ
ใจจ้าจะไปก่อนนะ
รีบๆล่ะมือสั่นอยู่
เออเออ
เออแล้วแกต้องสั่งก่อนแล้วค่อยไปกินข้าวนะไม่งั้นนะร้านนั้นเขาทำช้ามาก
จ้า อ่ะรินฉันซื้อมาให้แล้วจ้า
ขอบใจมากเลยนะอยากกินอยู่พอดีเลยอะ โอ้ยอร่อยมาก โอเคละ
จ้ะ
พร้อมทำงาน
เออลิน
หืม
ถ้าแกอยากกินชาเย็นทุกวันนะเดี๋ยวฉันทำให้เออไม่ใช่เดี๋ยวฉันซื้อมาฝากแกฝากฉันซื้อได้ทุกวันเลยนะฉันสะดวกอะช่วงเนี้ย
อ๋อ ได้สิแกก็คิดค่าหิ้วแก้วละสิบบาทเหมือนเดิมใช่ปะ
เหมือนเดิม
ได้เลยเดี๋ยวฉันจะฝากทุกวันเลย ขอบใจนะจ๊ะ
จ้า
อืม อร่อยมาก หืม กินแล้วชื่นใจ ค่อยมีแรงทำงานหน่อย
นี่จะรินชาไทยเจ้าประจำฉันซื้อมาให้แล้วนะ
ขอบใจมากเลยจ้ะ เขมนี่น่ารักตลอดเลยอ่ะฝากอะไรก็ซื้อให้หมดเลย อืม เข็ม นี่ ไปซื้อร้านไหนมาทำไมรสชาติไม่เห็นเหมือนทุกทีเลยอ่ะ
เออฉันก็ไปซื้อเจ้าเดิมเลยนะร้านนิปุณครับที่เป็นพี่ผู้ชายตัวสูงๆอ่ะเขาชงเองกับมือเลย
เหรอแต่ว่า รสชาติมันจืดๆจางๆนะมันไม่อร่อยเลยอ่ะ
หรอ
อืม
โอ้ยฉันว่าแกอะคงทำงานหนักแล้วก็คิดไปเองละมั้งชาไทยที่ไหนมันก็เหมือนเหมือนกันหมดแหละนี่แสดงว่าทำงานจะไม่ได้พักผ่อนสมองเบลอลิ้นชาหรือไม่งั้นก็พี่ผู้ชายเขาชงแล้วลืมชิมอ่ะ
เหรอ เออ โอเคก็ขอบใจมากเลยนะ
อืมจ้า
ไม่อร่อยอ่ะ
นี่จ้าชาไทยร้านเดิม
เดี๋ยวขอชิมก่อนนะ อี เข็มทำไมมันโคตรจืดแบบเนี้ย ไม่ได้ละวันนี้ฉันไม่ยอมฉันต้องสายยอมมาตั้งหลายวันนี่แสดงว่าพ่อค้าต้องฝีมือตกแน่ๆเลยงั้นแกไปกับฉันเดี๋ยวนี้เลย
รินใจเย็นๆก่อนมันไม่ขนาดนั้นหรอกโอ๊ย
ไม่ยงไม่เย็นละ
ใจเย็นๆก่อน
ไม่เย็นเย็นละเลยนะไป
โอ๊ยรินก็แค่ชาเย็นเอง
มาเลยเข็ม พ่อค้า เอาน้ำคืนไปเลยนะแล้วก็เอาเงินคืนฉันมาด้วย
รินใจเย็นๆก่อน
เฮ้ยเข็มไม่ยงไม่เย็นมาแล้วก็ดูดิพ่อค้าชงน้ำภาษาอะไรโคตรจืดเลยนึกว่าน้ำล้างเท้าจืดจืด
เดี๋ยวก่อนนะครับลูกค้า ทุกทีเวลาผมชงอ่ะก็ใช้สูตรเดิมนะครับไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยเวลาลูกค้าอยากจะได้หวานมากอ่ะผมก็ทำตามที่ลูกค้าสั่ง
อ๋อนี่จะปฏิเสธเหรอว่าไม่ใช่ของตัวเองอ่ะไม่เชื่อก็ชิมดูดิ
แต่นี่ไม่ใช่น้ำร้านผมหรอกครับแค่สีก็ไม่ใช่แล้วคุณลูกค้าไปซื้อร้านอื่นมาหรือเปล่า
จะเป็นไปได้ยังไงล่ะฉันน่ะฝากเพื่อนฉันคนเนี้ยมาซื้อทุกวันเลยจะไม่ใช่น้ำร้านนี้ได้ยังไงดูดิสัญลักษณ์ก็มีว่าบอกว่าเป็นร้านญี่ปุ่นครับอ่ะ
แต่ เพื่อนของคุณเวลามาซื้ออ่ะ เขาซื้อแต่น้ำแข็งเปล่านะครับ
พ่อค้าคะ
ลูกค้าเอาน้ำอะไรดีครับ
อ๋อไม่ใช่ค่ะ คือพอดีฉันอยากจะถามว่าถ้าฉันอยากจะซื้อน้ำแข็งเปล่าหนึ่งแก้วขายไหมคะ
ขายครับ
แล้วพ่อค้าขายแก้วละเท่าไหร่ล่ะคะ
แก้วละห้าบาทครับ
งั้นฉันเอาหนึ่งแก้วค่ะ
ได้เลยครับ นี่ครับ คุณลูกค้ารับอะไรเพิ่มไหมครับ
อ๋อไม่เอาละค่ะ
ครับอร่อยนะครับ
เหมือนกันเดี้ย อุ๊ย ชาไทยซองหนึ่งยี่สิบสี่บาท ชงได้ต้องสิบกว่ารอบ คุ้มคุ้ม
ถ้าคุณลูกค้าไม่เชื่อก็สามารถเช็คได้ที่กล้องวงจรปิดของร้านเรานะครับ
จริงเหรอเข็ม ทำไมแกทำกับเพื่อนแบบนี้อ่ะรู้ไหมว่ารสชาติมันไม่เหมือนกันเนี่ยฉันนะเป็นคนที่ชอบกินชาไทยมากเวลาฉันแค่ชิมนิดเดียวฉันก็รู้แล้วว่ามันไม่ใช่ของร้านนี้
ฉันขอโทษ ฉันก็คิดว่าชาไทยที่ไหนมันก็เหมือนเหมือนกันหมดอ่ะ แล้วแกซื้อแก้วหกสิบบาทใช่ไหม มันก็แพง ฉันก็เลยคิดว่าถ้าชงเองมันก็ตกแก้วละสิบกว่าบาทเอง ฉันคิดแค่เนี้ย
มันไม่เหมือนกันเข็ม texture ในรสชาติแต่ละร้านมันก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วอะแกทำแบบเนี้ย แกหลอกฉันจะชัดเลยอะ
ใช่ครับ เพราะร้านแต่ละร้านอ่ะเขาชงไม่เหมือนกันแต่การที่คุณทำแบบเนี้ยร้านของผมก็เสียหายนะครับ
จริง ฉันนะ จำรสชาติของร้านพ่อค้าได้ดีมาก นี่แกเป็นเพื่อนฉันอะทำกับเพื่อนอย่างนี้ได้ยังไงอะวันหลังนะฉันคงไม่กล้าฝากแกมาซื้อน้ำร้านนี้อีกละ
โอ๊ยลิน ฉันขอโทษ ฉันสัญญานะว่าจะไม่ทำแบบนี้อีก งั้นเดี๋ยววันพรุ่งนี้ไหมเดี๋ยวฉันจะซื้อชาไทยให้แกใหม่ แล้วก็ไม่คิดค่าหิ้วด้วยนะ
โอ๊ย ใครจะไปกล้าฝากแกอีกอะแล้วนี่ฉันฝากแกไปกี่แก้วอะ สิบแก้วแกก็คืนฉันมาเลยเจ็ดร้อยบาท
จ้ะเดี๋ยวฉันคืนแกทุกบาททุกสตางค์เลยนะลิน
อืมพ่อค้าเอาชาไทยหวานน้อยแก้วหนึ่งค่ะ
ได้เลยครับ
กินตอนนี้นะคะ
ครับ
รสชาติเหมือนเดิมด้วย แล้วจ่ายเงินให้ฉันด้วยนะ
จ้า
นี่ครับลูกค้า
จ่ายเงินสิเข็ม
ครับ ขอบคุณมากเลยครับ
แม่กลับ จริงๆเลยเป็นเพื่อนภาษาอะไรนะ เนี่ยรู้ไหม
พี่ครับ
มันต้องรสชาติ
เอาเหมือนเดิมครับ
ไม่ต้องพูดพี่รู้ทำให้
นะครับ เอาหวานมากนะครับ
จัดไปแคนตาลูกนะ
ครับ